ใครหรือจะกล้า ปฏิเสธความดี ของคนที่มีที่ทำที่เห็นเป็นไปไม่ได้ เช่นสัจธรรมของตำรวจประจักษ์แก่ใจ ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่ไหนที่ใด ตำรวจกวดขัน ได้เห็นทุกเมื่อที่ตำรวจตรวจตรา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ตลอดเวลาความบาก
ครับผมร้อยตำรวจโทบุญท่านนนทรีรองสารวัตรงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรดงเย็นวันนี้พร้อมทั้งคณะมาตรวจเยี่ยมและก็มาให้กำลังใจพี่น้องบ้านโคกคำเลียนนะครับแนะนำครับพันตำรวจโทศรีสยามของไว้ครับ ร้อยเอกถนอมผู้ประเสริฐครับ ร้อยตำรวจตรีนิคมอักษร ดาบตำรวจปัญจาสิงห์นาง ครับผม ครับมื้อนี้ทางวัดศรีสะอาดหรือว่าบ้านโคกคำเลียนตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพร้อมทั้งคณะ ชุดจิตอาสาแล้วก็ชุดมวลชนสัมพันธ์ มาเยี่ยมพี่น้องแล้วก็ทั้งร้อยเวร20น้ำปอนมาเยี่ยมวันนี้มาให้กำลังใจแล้วก็มาสอบถามปัญหาที่ท่าน ร้องเรียนไปว่าวัดศรีสะอาดบ้านโคกคำเลียนนี่มันหกหลายเป็นที่อยู่ของลูกยุงเป็นที่อยู่ของสัตว์สารสิ่งที่มันมีพิษ มื้อนี้ทางพวกผมมาทำความสะอาดให้สะอาดเรียบร้อยแล้วผมจะถามความรู้สึกของท่านที่มีอยู่ในวันนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคือกับผมในนามว่านายโฮมดีนพันธ์รองนายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นครับเมื่อนี้ผมก็รู้สึกดีใจปลาบปลื้มนะครับ ที่ทางสภ.ดงเย็นเขาได้มาร่วมทำความสะอาดและก็พัฒนาบริเวณวัดเมื่อนี้ก็ไปถือว่าเป็นบุญนะครับบุญเขาพรรษา เพื่อจะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นซักชวนพี่น้องชาวบ้านลงมาเฮ็ดงานพัฒนาพร้อมนะครับ แล้วก็เพิ่นได้ไปเชื้อเชิญเอาทางสภ.ดงเย็นมาร่วมนะครับทางสารวัตรพยายามเพิ่นก็นำทีมงานเพิ่นเข้ามาซอยกับพี่น้องบ้านโคกคำเลียนนะครับแล้วก็เศร้าคณะโคกคำเลียนก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มดีใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทางสภ.ดงเย็นบ่ได้เคยปาเคยถิ่มกับพี่น้องชาวโคกคำเลียนช่วงนี้นะครับกับพี่น้องโคกคำเลียนกับบ่จักว่าสิขอบคุณได้วิธีใดนะครับถือว่าพี่น้องโคกคำเลียนกับทางเทศบาลดงเย็นนะครับทางสภ.ดงเย็นของเรานี่ก็ถือว่า จับกันแน่นอยู่แล้วนะครับที่ไรก็ซอยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะครับถือว่าพี่น้องโคกคำเลียนนี่ก็มั่นใจกับพี่น้องทางสภ.ดงเย็นนะครับ สำหรับผมก็คือสิบ่มีหยังหลายดอกก็ ครับก็ขอขอบคุณทาง สารวัตรศรีสยามครับได้ก็ขอขอบคุณสพเย็นทุกท่านครับสำหรับผมก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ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 
ขอบคุณนะ
อ่ะ
โปรดรับไว้ด้วยตำรวจที่รัก